ไปฆ่ามัน ไปออกไปเลย ออกไปดีใครเนี่ย ไฮเลเซอร์
เช้าแล้วนะเร็ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ค้างอยู่แป๊บนึง
ฝั่งไหนพี่บิว
เลาะหินไปทางซ้ายไปเลย
ไปแล้ว
พี่บิวน
นำหัวหน้าแก๊งอ่ะ
กูให้กูตายก่อนใช่ไหม
ำนำไปเลย
ซอมบี้นะซอมบี้อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เช้าแล้ว
เจอซอมบี้กูต้องเปิดไฟฉายยิงนะ
เนี่ยสามตัวสี่ตัวเนี่ย
ขึ้นหินได้ปะขึ้นหินทางเนี้ย
ได้เนี่ยขึ้นระวังเจอไดอีกตัวหนึ่งนะข้างหน้า
ใส่เสื้อได้แล้วมั้งพี่พอ
ไม่มีเด
จริงเหรอ
เออ
ลงมาลงมา
เฮ้ยพี่บิวซอมบี้ข้างหน้า ผมมีธนูอยู่
อย่าเปิดไฟฉายเยอะนะ
เฮ้ยไม่โดน
ผมมีธนูอยู่ไม่โดน
ทางขวาทางขวาตัวหนึ่งระวัง มันยังไม่เดินมาไม่เป็นไรมั้ง
ไปไปเร็วเร็วเร็วไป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 
มาเร็วล้อหินล้อหินมา วิ่งเลยนะ เหี้ยจะเช้าอยู่แล้ว
ตายก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยของที่บ้านอีกเยอะอะ เฮ้ยผีตามพี่บิวผีตาม
เม็ดเดียวครั้งเดียวเก็บของด้วย มาตามมาเร็ว
กูไม่ยิงละธนู
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เลาะตามหินมาเลยนะเลาะหินมาเลย
ไปไหม คานกลับไปแล้วล่ะ
เลาะเข้ามาตามร่องหินเลย
<laughs>
ซอกแซกมาตามร่องหิน
ใกล้ถึงบอกด้วยนะจะได้ซุ่ม
โจรครับ ใครเปิดไฟเนี่ย
เทคเทค
ไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง
เดินติดหินมาเรื่อยๆ มันจะมีทางเหมือนเป็นแบบว่า ข้างหน้า เป็นเหมือนซอยเหมือนเป็นชายหาดลงทะเลอ่ะ
เป็นแบบว่าข้างหน้า
เห็นยังเห็นยัง
อ้วนนำดิ
อื้อหือ
ไหนวะ
เหี้ยอยู่ไหนวะ
หมอบหมอบ ทำไมเห็นไหม
ตามมาตามมา
เหี้ยหน่วยโจรหน่วยโจร
ว่า เขาตื่นเต้น
อย่าให้กูเข้าไปในบ้านได้นะ แต่มันก็ respawn ได้นี่
มันอาจ มันก็ไม่มีของหรอกมั้ง
นอกผิดซอยเฮีย
โอ้โห ผิดซอยพี่ผิดซอย
เหี้ยคนนำ
นั่นไงนั่นไงเห็นว่าเห็นบ้านบ้านเนี่ยข้างหน้า
เออเออเออเห็นแล้ว
เออว่ะ
ลบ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 
หมอบเลย
เอาไงจะล้อมาทางหินตรงนี้ไหมหรือว่าจะ
ถ้าเจอหมาป่า ล้อหินเนี่ยถ้าเจอหมาป่าแล้วยิง
ต้องเลาะมาทางซ้ายอะ เลาะทางนั้นเหรอ
กูดูก่อนกูดูก่อนกูหมอบอยู่
มาไปทางซ้ายหรือไง
บิวมันไปนู่นแล้วอะ ถอยมาทางซ้ายดีกว่า
ไม่กูไปดูเฉยๆจะล้อทางไหนไปนำไป เห็นกันแล้วนี่นำไปเลย
ยังช้าแล้วด้วย
เดี๋ยวมันก็ต้องออกตอนเช้าอ่ะ ระวังด้วยนะ
มาคืนเด็กได้กี่ครั้ง
ต้องเลาะไปอีกทางซ้ายอีกปะ
มันจะล้อได้อีกเหรอวะ
ได้ได้
มันตกทะเลแล้วตรงนั้นน่ะ ตกทะเลนะ
เนี่ย
อ๋อเหรอ
ทางนี้มันก็ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยมันมีหินบังอยู่เบล
เป็นเหวอ่ะ
ตามมา
ไหนวะไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย ไอ้พออยู่ไหน
บ้านมันอยู่ไหนวะ
ผมหาไม่เจออ่ะ
เลาะหินมาไม่ต้องเข้าไปในหลืบอะเลาะตาม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ไอ้นักธนู
แล้วคนอื่นอ่ะก็
นี่ข้างหน้าโดดอยู่เนี่ย
ออกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่มาทางนี้ก็ได้ขึ้นมาบน ขึ้นมาขึ้นมา
เกลียดท่าหมอแม่งที่หายเลยเฮีย
แม่งเหมือนแบบคนแรงขาเยอะมากอะ
หมาป่าหมาป่า
เออมีหมาป่าดำตัวหนึ่ง
เดี๋ยวฆ่าเอง
คนที่มีไซเลนเซอร์
ขอให้ยิงมันภาวนา
มันได้ยินนะเสียงเดินเราอะระวังด้วย
ต้องหมอบ นี่มา ใครตามกูมาอยู่วะ
กู
เดี๋ยว
ไอพอไปไหนอะ
ผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตามกันมานะห้ามห่างกันนะ
ผมจะว่าจะไม่ใช้ปืนแล้วว่าจะใช้แต่ระเบิดเป็นไอ้หม่ำ
ระวังหมา ออกซ้ายอีกปะ
เนี่ยซ้ายมา รอคนนู้นด้วย เดี๋ยวจะขึ้นกันไม่เป็นมาเลยมาเลยมาเลยมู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 เดี๋ยวดูให้ มา นี่อยู่หลังบ้านแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาตามเนี่ยอยู่หลังบ้านแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ย่องด้วยนะเข้าใกล้บ้าน ย่องย่องย่อง ย่องย่องย่อง
ใครอยู่หลังบ้าน
ไม่หมายถึงว่าเราอยู่หลังบ้านมาแล้ว
ย่อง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 
มา
เดี๋ยวบ้านโคตรใหญ่เลย
ตามมาเลยนะติด
เฮ้ยคุ้มกันข้างนอกสองคนป่ะหรือว่าไง คนนึงก็ได้หรือว่าไง
เออ
อันนี้ก่อนอะไรนะ แถวตอนมา
แถวตอน
เรียงกันมาก่อน
อย่าเดินอย่าเดินเสียงดังนะ
หมอบไปเลยนะหมอบไปเลย
รอเข้าหน้าบ้านรอยิงประตูแม่งเลย
โอ้โห
อยู่ใกล้ไม่ได้แม่งเห็นหลืบไม้ปะเนี่ย
อยู่ตรงที่มันเป็นเงาอ่ะเงามืดๆอ่ะมันไม่เห็นหรอกมึงอย่าไปตรงที่แสงสว่าง
อย่าไป
ใช้ลูกซองกันทุกคนเลย
มาทางซ้ายบิว นี่ไงประตูหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาเปล่า แต่ในบ้านเสียงเงียบมากเลยนะ
ดูคนละทางนะดูคนละทาง พออย่าไปทางนั้นไอ้เหี้ยเงามันเข้าไปในบ้าน
เว้ย
เห็นพระอาทิตย์ไหมน่ะ
ตกใจหมดเลย
ใครเรียน skill สะเดาะกุญแจมาปะ
จะเพเดย์
ระเบิดยัดบ้านแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าต่างมีไหมหน้าต่างโยน
มันเหลือ มันเหลือคนไหมเนี่ยทำไมมันมืดมันเงียบจังวะ
มีหน้าต่างว่าเห็นหน้าต่างอะโยนระเบิดเข้าไปเลยเดี๋ยวแม่งก็วิ่งออกไปเนี่ย
ไหนหน้าต่าง
โยนเลยเหรอ
เห็นหน้าต่างก็โยนเข้าไปเลยแต่โยนให้แม่นๆนะ
มันไม่มีหน้าต่างอ่ะมันมีฝั่งโน้นอะที่เป็นประตูปิดไว้อยู่อ่ะ
ไหน มันมีวิธีสร้างแบบขึ้นไปชั้นสองของมันปะวะ
มีเราก็วางไม้อ่ะ กูไม่ได้เอามา
นะ เออพอ82ชิ้น
ถ้าเรามากลางคืนเราจะเห็นการเคลื่อนไหวมันเพราะแม่งเปิดไฟฉายกันในพวกนี้เนี่ย
เราจะพังบ้านมันเข้าไปยังไงวะเนี่ย
สรุปกลับบ้านปะ
หน้าบ้านเป็นไงบ้างหมออ้วน
เงียบอะ
มันมีแต่อันนั้นกัน
เงียบมากเลยมันอยู่หรือเปล่า
มีอยู่คนมีกี่คนเนี่ย
ลองกดกิ่งดูดิ
มีกี่คนอยู่อ่ะ
ผมว่าไปหาไม้เหี้ยอะไรมาตีแล้วก็ปีนขึ้นบ้านแม่งเหอะพี่
อย่าเดินใกล้หนามนะ
คือมันเหลือสองคนป่ะ
ก็ตอนที่พี่เห็นนะสองคนเลเซอร์กับไฟฉาย
เพราะมันเป็นประตูใหญ่เลยอ่ะดูดิ
มันเป็นรั้วก่อนเว้ยแล้วค่อยเป็นบ้านอีก
ทำดีเว้ย บ้านเราดีกว่า
เอาระเบิดวางแล้วระเบิดประตูได้ไหมวะ
เฮ้ยขึ้นทางนี้ได้
ไหน
เนี่ยเห็นปะ
ขึ้นไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปหน้าบ้านมัน
แล้วเข้าไปยังไงอะต่อจากนั้นอะ
นั่นสิ
เฮ้ยบิวเสียงดัง
เนี่ยลงไปปะลงเอ้ยลงไม่ได้อีกเหี้ยติดหนาม
ประตูแม่งเยอะมาก
ใครจะเป็นผู้เสี่ยงตาย
เฮ้ยหมา
หมา
โอ้โหจบเลย
เดี๋ยวผมยิงเอง
ใครยิงอ่ะ
ใครยิง
ใครยิงอ่ะเหี้ย
ใครยิงใครยิง
ใครยิงปืน
ไม่รู้
มาส่องในบ้านส่องในบ้านเร็วเผื่อมันวิ่งลงมา
บอลเฉยพี่บอ
ฮะ
เฉยก่อน อ๋อหายแล้วเมื่อกี้ดูปักอกพี่บอ
มันเราพี่บอก
บ้าพี่มีคนยิงปืนเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ยทำเนียน
มันเงียบอ่ะพี่ แล้วทำไงอ่ะเข้าไม่ได้เนี่ย
ไหน ไหนหน้าต่างมันวะตรงนี้ป่ะ
มีระเบิดป่ะโยนขึ้นไปเลย
เราต้อง มีระเบิดแต่อยู่ที่บ้านไปเอาเปล่า
อะไรนะ
แซดเชลอะนะ
โอ้ยถ้า กลับไปเอาพี่กลับไปเอาบันไดดีกว่ามั้งเนี่ย
มันชื่อชาร์จอะไรเนี่ย
ฮะ
มันชื่อ explosive charge มันเอาที่ไว้ติดกันอ่ะ
อ๋อ
ไปเอาปะล่ะ
เฮ้ยกูว่ากลับก่อนเถอะเดี๋ยวมาอีกคืนนึง
เออไปไปไป
วิ่งกลับเลยเหรอ
เออ
นอนวิ่งกลับแล้วแม่งได้ยินแม่งดักยิงทำไง
เฮ้ยเราก็มองหลังไว้ด้วยสิดูใครจำไปแล้วนะ ไอ้บอก
เอ้ยใครอะอยู่ข้างล่างนั้นอะ
คอนเหรอ
ก๊อต
วิ่งไปแล้วใครอ่ะใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
เรากระโดดอยู่เนี่ย
เฮ้ยแล้วกูจะลงยังไงเนี่ย
ไหลลงมาเลย
โอ้ย
ติด ติดก้อนหินไว้
ระวังด้วยแถวนี้ถิ่นมัน
เฟี้ยงไอ้นี่ป่ะน่ะเฟี้ยงไอ้เครื่องบินอะให้แม่งมาเลยแล้วดักยิงมัน
หมดไปแล้ว
เครื่องบินก็อยู่บ้าน
เออนั่นแหละ <laughs> เราก็ต้องกลับบ้านดีแล้วพี่
กูว่ากลับไปเอาบันไดอะไรดีกว่า
เออกองโจรนี่
มาไม่ใครอยู่บ้าน
เดี๋ยวแวะมาใหม่อ่ะ
ยิงธนู ยิงธนูใส่กันดิ
กองโจรเหี้ยไหนมาไม่มีใครอยู่บ้าน ปลดพ้น มีไหนว่าโจรไม่มีใครอยู่บ้านไม่ปล้นแม่งเลย
<laughs> ไม่เอาอุปกรณ์ที่อะไรมาด้วยจ้ะ
เหี้ยพอไหม
ไปยิงเขาอย่างดีไม่มีเหี้ยหรอวะ
พอแม่งโดนธนูปักอก
ใครยิงกูก็ไม่รู้แม่ง
เชี่ยบิวเลยยิง
โดนไหม
ยิงงั้นหาว่าใครยิงวะ
เฮ้ย
เหี้ยใครถามว่าโดนไหมโดนไหมเหี้ยโดนไอ้พรเต็มเลย
ใครโดนซอมบี้
เฮ้ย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 
ฮะ
เฮ้ยไปช่วยก๊อต
เหี้ยฮาวะ
ทำอะไรมาเนี่ย
เขาเรียกว่ากองโจรรุ่งเช้า
เฮ้ยทำไมซอมบี้เยอะจังอ่ะตรงเนี้ย
ทีละตัวขอทีละตัว
บ้านตอนนี้หว่า
นิ่งๆไว้ ยิงไม่ตายอีกเอาแล้วมึง เฮ้ยอีกข้างๆมาอีกข้างๆมาอีก
นี่ขนาดเก็บเสียงมัน
บอกข้างๆมาอีกใจเย็น แหม ยิงเป็นตัวจีนเลย
ที่โดนอะไรเนี่ย
กูบอกข้างๆมาอีกแม่ง เก็บของอยู่นะ เฮ้ยเนี่ยไม้สองกองมาขุดดิ สามกองเลย
เฮ้ยโอ้โหมาถึงก่อนต้องรอคนมาเปิดบ้าน
โอ้โอ้ สัตว์ ไม่รู้จัก
เขาเคลียร์ซอมบี้อยู่หน้าบ้านมันอยู่
ไม่รู้จักบิลไรเฟิลซะแล้ว
ของโจรตีนเปล่า
เฮ้ยได้ MP5 A4 อ่ะ
อะไรนะ
เย่เข้าบ้านได้แล้ว
เราไปทำอะไรกันมา
ของโจรนี่อะไร อุตส่าห์วิ่งเลาะอันนี้ดีดีดี
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เราไปสำรวจก่อนเว้ยคือ
นี่ไงระเบิดนี้ติดได้
ลองระเบิดประตูดิอ้วนลองไปสร้างปุ๊บแล้วก็ลองระเบิดดิ
เออเรา
ระเบิดได้ระเบิดได้ ระเบิดกำแพงได้เลยอ่ะจริง
ฐานทัพเรามันเป็น สถานีทดลองอยู่แล้ว ระเบิดบ้านไอเบลเลย
ไปมึงถ่ายบ้านให้ดูดิว่าสร้างเสร็จแล้วเป็นไง
จริงๆเรา
ไหนๆก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแล้ว
ควรที่จะสร้างแคมป์อยู่นั้นด้วย
ๆอืม อืม
พอเข้ามายังอ่ะ
กำลังเข้าเนี่ย
ระเบิดไอ้นี้เอฟซีชาร์จมีเยอะกว่านี้ปะเนี่ย
ไหนพออยู่ไหนอะ
กำลังเข้าหน้าบ้านนะ
ไม่ใช่แล้วกูจะออกยังไงเนี่ยประตู
ร้อยพอเปิดเนี่ย
มีใครเดินอยู่ในบ้านมั้ยเนี่ย
ที่ไง
เย้โอ้โหแหลมมาจัดเตรียม
อ่ะเอาไม้ไปใครจะเอาไม้
เอาไหม
เดี๋ยวจะไปปล้นต่อปะเนี่ยกูจะเตรียมอุปกรณ์ไปแล้วรอบนี้
ไปดิปะ
อุปกรณ์
เอาระเบิดไปจะให้ทดลองวะล่ะ
แหม
ไม่ไปบึ้มบ้านแม่งเลยไม่ต้องทดลองแล้ว
ไปทดลองที่บ้านมัน
บึ้ม ไม่มันต้องชัวร์ดิพี่ไม่ใช่ปาแล้ววิ่ง
เออไม่ใช่ว่าไปเดี๋ยวก็ไม่ได้อีก
โอเคมาระเบิดบ้านเราเองมา
โอเคเดี๋ยวสร้างให้แป๊บนึง
แค่สร้างออก
เดี๋ยวสร้างให้รอก่อน